สวัสดีครับคุณนกครับ คุณนกครับอ่าอันนี้เป็นคลิปวิดีโอเป็น weekly report นะครับของอาโครงการ The Iconic นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยส่วนของตัว Iconic เองเนี่ยผมพอดีอ่าจริงๆ ครบ เจ็ด วันแล้วครับ แล้วก็เกินมา สอง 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 วันหน่อยๆนะครับพอดีทำ report ช้าเพราะว่าผมรอ confirm ข้อมูลจากจากน้องแนนนะครับพอดีประสานงานแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมีคนเข้ามาชมโครงการจากจากการทำออนไลน์กี่คนนะครับ แล้วก็มีคนมีมีลูกค้ามียอด Booking ไหมนะครับ แล้วก็อะไรเป็นนี้ครับ มียอดอะไรบ้างจากการทำ online marketing ไปนะครับ แต่เดี๋ยวแนนบอกว่าพอดีวันนี้เป็นวันหยุดน้องเขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะส่งตัวที่เป็น document ที่น้องเขาสรุปไว้นะครับให้ผมดูว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง ผมก็จะได้มาทำวิเคราะห์อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะวิเคราะห์เสร็จเนี่ย ผมจะ ส่ง จะส่งรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับ เป็นวิดีโอฟังง่ายๆครับ ให้คุณนกฟังอีกทีนึงเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้านะครับ หรือเรียกว่าเป็น customer journey นะครับ ซึ่ง customer journey เนี่ยเป็นเส้นทางลูกค้าเนี่ย เราสามารถดูวิเคราะห์ได้จากในส่วนของตัวตัวระบบวิเคราะห์เองของ Facebook นะครับ ตัวข้อมูลเชิงลึกนะครับ แล้วก็ตัว อะไรนะ <laughs> ผมลืมขอโทษครับ <laughs> เบอร์แล้วแล้วก็ในตัวของ message ที่ลูกค้าคุยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูพฤติกรรมการคุยได้ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นตัว report นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ เริ่มยิง ad สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง นะครับ จริง สิบห้า ก็ ad ทำงานจริงๆก็ประมาณ สิบหก นะครับ เริ่ม สิบหก นะครับ แต่นี่ลงลง สิบห้า เลย เพราะว่ายิง ad ตั้งแต่ สิบห้า ช่วงบ่ายๆจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยอด impression จะได้อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ ได้ สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสอง user นะครับ total reach นะครับ ก็คือจากยอด สามหมื่นสามพัน เนี่ยมีคนเข้ามีส่วนร่วมหรือคนเห็นเนี่ยนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ที่เห็น ad เราแล้วมีส่วนร่วมแบบจริงจังเลยนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด click on อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ลิงก์คลิกไปที่เว็บไซต์ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คลิกนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ หลักๆก็จะเป็นเว็บไซต์ สังเกตว่ายอดคนคลิกเข้าดูเว็บไซต์เนี่ยทั้ง Vistan ทั้ง Iconic เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมทีนี้เนี่ยผมอย่างอย่างที่เรียนแจ้งว่าตัวเว็บเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องแยกแยกแยกกันเลยครับ ถ้าแยกกันแล้วเราจะวิเคราะห์ได้ชัดเจน เราจะรู้ว่าคนคลิกเข้ามา Vistan เท่าไหร่ คลิกเข้ามาที่ Iconic เท่าไหร่ แล้วก็ไปที่ วี พี Group เท่าไหร่ อะไรแบบนี้ครับ เราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคุยกันอีกตอนท้ายเรื่องเรื่องทำเว็บไซต์นะครับ ส่วน Post Reaction ก็เป็นพวกไลค์นะครับ ไลค์ส่งความรู้สึกอะไรเงี้ยนะอยู่ที่ หกสิบ ไลค์ Post Engagement นะครับก็ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม แล้วก็ โพสแชร์แล้วได้ไปสิบแชร์ Photo View มีคนดูรูปถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิวเลยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็ห้าคอมเมนต์นะครับ ส่วน Message เนี่ยได้ถึง สามสิบสาม Message สัปดาห์แรกได้ สามสิบสาม Inbox เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมไปดูใน การคุยแล้วนะครับ เขาเรียกเป็น customer journey นะครับผมครับ ว่าลูกค้าคุยอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวรอสรุป ดูข้อมูลจากน้องแนนอีกทีนึงเดี๋ยวมา matching กันครับว่าข้อมูลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เท่าที่ดูคร่าวๆก็ ก็จะดูวิเคราะห์ว่าลูกค้าลูกค้าที่เรายิงไปในลูกค้าที่ทักเข้ามาเนี่ยตรงกลุ่มตรงกลุ่มเป้าหมายกี่เปอร์เซ็นต์จากวัตถุประสงค์ที่เราออกแบบ ad ไปอย่างส่วนลด สี่แสน บาทเนี่ยนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์เลยว่าสิ่งที่แนนทำวิเคราะห์ไว้นะครับทำสรุปไปว่าลูกค้าคุยอะไรบ้างและเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเองผมก็จะย้อนดูย้อนหลังในตัวของ Inbox ซึ่งดูไปแล้วนะครับ ก็จะวิเคราะห์ journey ออกมาได้เลย ว่าลูกค้าเนี่ยที่เรายิง ad ไปนั้นมันตรงกลุ่มขนาดไหน แล้วก็ เราจะปรับกลยุทธ์ยังไงต่อในสัปดาห์ถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวของ customer come เนี่ยคือยังไม่รู้จำนวนนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็ customer booking ตัวนี้ก็ ยังไม่รู้จำนวนเหมือนเหมือนกัน แต่เท่าที่ได้ยินได้ยินมาก็น่าจะยังไม่มียอดนะครับ โอเคนะครับ ไม่เหมือนของตัววิสตันนะวิสตันนี่ได้ยอดจองไปแล้ว ส่วน total budget spend นะครับ ก็สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็ เจ็ด วันจ่ายไปแล้วนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ ตัวนี้ เจ็ด วันนี้จะจ่ายเยอะกว่าวิสตันหน่อยเพราะว่าการยิง ad ค่อนข้างกลุ่มเป้าหมายค่อนข้างจะจะจะเยอะกว่ากลุ่ม potential จะกว้างกว่าครับ เพราะฉะนั้นการกิน ad การกินเงินจะเยอะกว่านะครับผม โอเคนะครับ สำหรับ ตัวแคมเปญที่ยิงนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม แคมเปญคล้ายๆกับของ Vistan เลยนะครับ ก็จะมีเป็น Picture เป็นทุกๆแคมเปญเป็น Message Campaign หมด แล้วก็จะแบ่งเป็น สาม สาม type ก็คือส่วนของ Picture นะครับ เป็นภาพเดี่ยว ภาพนิ่งนะครับ ภาพเดี่ยว ส่วนของวิดีโอ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอแบบไม่ใช่เป็นวิดีโอ present เหมือนของ Vistan นะครับ จะเป็นวิดีโอเอฟเฟกนะครับผม ซึ่งวิดีโอ present เนี่ยเราเราไม่สามารถเอาวิดีโอที่เป็นทรง เก้าต่อสิบหก มายิง ad ได้นะครับผม มันยิงได้แต่ใน Story นะครับ ทีนี้ก็เลย ผมเลยใช้วิธีเป็นทำเป็นวิดีโอเอฟเฟกแทนนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ เป็นแบบภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ซ้ายสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Message Campaign นะครับผม ซึ่งแคมเปญนี้ได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็คือเป็น Multi Function นะครับผม อันนี้ผมวางรูปสลับกันขอโทษที เดี๋ยวผม ใน พี ดี เอฟ เดี๋ยวผมสลับให้ใหม่นะครับ วางรูปสลับกันกับหัวข้อไปหน่อย นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมด สาม แคมเปญ แต่ละแคมเปญยิงวันละ สามร้อย บาทนะครับ ในบางแคมเปญนี่อาจจะมีตั้งงบไว้สามร้อย จริงอ่ะ มันมีการ bidding นิดหน่อยครับ คือของ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ แคมเปญของ Iconic เนี่ย มันจะมีเรื่องของการ bidding หรือว่า bid bid strategy นะครับผม คือจะเป็นการ bid ให้ ให้ ad มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะว่าเนื่องจากในพื้นที่ของนิคมพัฒนากับปลวกแดงเนี่ยจัดว่าเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ แล้วก็มีการยิง ad แข่งกันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากโปรโมชั่นที่โดนแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้วิธี bidding หมายความว่าเราลงก็ไปวันละสามร้อยผมจะต้องไป bid เขาเรียก bid bid cap นะครับ ก็คือตั้งไว้ bid cap จะมีอยู่สามระดับ ระดับแบบสูงเลยราคาสูงราคากลางแล้วก็ราคาแบบ standard ให้ ad วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมจะตั้งสูงเลยครับบวกเพิ่มไปอีกวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ แต่ในการเป็นจริงก็จะใช้ไม่หมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยอดมันก็เลยจะเกินมานิดหนึ่งนะครับ ก็มันเลยทำให้ได้ message เข้ามาเยอะ เพราะว่า ad แสดงบ่อยมาก ad ของ Iconic เนี่ยจัดว่าเป็น ad ที่แสดงบ่อยมากในพื้นที่นะครับ ผมเคยลองขับรถผ่านนะครับ ผมลองลองเปิด Facebook ดูนะครับ ก็เห็น ad ค่อนข้างบ่อยครับ ไปแถวๆโซนปกปกแดงนิคมพัฒนาเองก็ หรือว่าตอนที่ไปส่งลุงเนี่ยผมก็จะเห็น ad ค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะครับผมครับ แต่ว่าอยู่อยู่บางเสร่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าแทบจะไม่เห็นเลยแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการอยู่นอกพื้นที่ แล้วก็ผมเหมือนกับผมเคยเห็น ad แล้วนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเห็นอีกครั้งนึงเพราะว่าเขาเรียกการใช้วิธีคนที่เคยผ่านในใน location นั้นนะครับเรียกการยิง ad แบบติดเห็บนะครับผมก็มีมีบ้างอยู่บางเสร่นะครับ แล้วก็ตอนที่ไปไปวางแผนการตลาดให้ร้านอาหารที่บงบอวินนะครับผมส่วนโซนแยกปากร่วมอันนั้นโอ้โหเห็นบ่อยมาก เห็น ad ของนิคมพัฒนาบ่อยมากครับผมครับ รวมถึงของวิสตันด้วยนะครับเพราะวิสตันนี่ก็ยิงมาฝั่งฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมสาเหตุที่งบมันเกินขึ้นมานิดนึงนะครับโอเคนะครับ ส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ส่วนของกลุ่มเป้าหมายก็กลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยตัวของตัวของ location เนี่ยตัวของ location เนี่ยจะจะต่างกับวิสตันนิดนึงก็คือจะไม่มีตัวเมืองระยอง จะไม่มีพื้นที่ตรงมาบตาพุดนะครับ ก็คืออาจจะมีแบบเฉียงๆหน่อยนึงแต่ไม่ได้เต็มๆนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นโซนโซนปลวกแดงนะครับนิคมพัฒนานะครับ แล้วก็ระยองฝั่งฝั่งผมพูดไม่ถูกมาบข่าอะไรพวกนี้ครับก็คือตรงนั้นก็จะจะติดหมดนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของตัว People Who Match นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะหลักการเดียวกับของคล้ายๆกับของ Wiston แต่จะมีบางบางอันที่ที่จะไม่ได้ตรงนะครับ จะมีบางตัวเป็น keyword บางตัวที่จะไม่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับผมซึ่งก็เห็นผลของ Iconic เนี่ยคนทักมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าถามผมจากการทำ ad มาเจ็ด เจ็ดวันเข้ามา สามสิบสาม inbox เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะถึงเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่นะครับ รวมเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัว target interest นะครับ หรือว่าเป็น audience นั่นเองนะครับผมช่วงอายุก็จะใช้แค่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า จะไม่เหมือนกับของฝั่งมาบตาพุดนะครับ มาบตาพุดจะทะลุถึง ห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ความแตกต่างระหว่าง Iconic กับมาบตาพุดเนี่ยเออโทษนะ Iconic กับวิสตันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ จากการวิเคราะห์อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่า ของวิสตันเนี่ย ลูกค้าเลือกที่จะค้นหานะครับ ค้นหาใน Google คือเห็น ad นะฮะ แต่ว่าไม่มีการจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะมีการทักเข้ามา แต่ก็มีอยู่แล้วครับ มีมีบ้าง แต่ไม่ได้เยอะเท่ากับของ Iconic นะครับ ทักเข้ามาแต่มีการกดพิมพ์ค้นหา โดยเฉพาะเขาใช้ชื่อตรงๆเลยนะครับ วิสตัน มาบตาพุดแต่เขามีคอมเมนต์มานะวันนี้เมื่อวานนี้น้องลุงเข้ามาเล่าให้ฟัง มีคอมเมนต์ว่า ทำไม search หาเราไม่เจอเว็บไซต์ของ วิสตันเลยเห็นไหมครับ น่าจะ สองสาม คนแล้วละครับที่เขาถามมานะครับ แต่ลุงก็ยังน่าจะยังไม่ได้แจ้งคุณนกผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยตรงนี้คือจุดจุดจุดหนึ่งส่วนของ Iconic เนี่ย คือ Iconic ชัดเจนอยู่แล้วครับ ว่าเขาตัวเว็บมันเป็นเว็บของ Iconic อยู่แล้ว search เจอแต่ กลับกลายเป็นว่าคนไม่ค่อย search แต่กลับคลิกเจอ ad คลิกถามเลย คลิกถามเลย แล้วผมดูจาก Customer เจอ Journey ใน ในตัว Inbox นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่ทักเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เงินเดือนจะไม่เกิน สองหมื่น เงินเดือนจะอยู่แค่นี้ครับที่ทักเข้ามานะครับ เงินเดือนจะน้อยไม่เกิน สองหมื่น ทีนี้เนี่ยมันเลยส่งผลให้ลูกค้าที่ทักเข้ามาเนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมี หนี้หนี้สินต้องการปิดหนี้ต้องการส่วนต่างเนี่ยจะต่างกับจะต่างกับวิสตันโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งวิสตันเนี่ย rate เงินเดือนเนี่ยสองหมื่นขึ้นหมดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เครดิตจะดีหมด แล้วก็ จะมีภาระนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ เท่าที่ผม ผมลองสอบสอบถามลุงเขานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการขายเดี๋ยวผมก็สอบถามแนนแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ได้คุยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะคุยรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพื่อเอามาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ปรับปรุงใน step ต่อไปนะครับโอเคนะครับ ส่วนของ location นะครับ จะเห็นว่าเทศบาลนครระยอง หกร้อยหกสิบหดเลยนะครับ มีกรุงเทพติดมาด้วยนะครับผมกรุงเทพค่อนข้างเยอะเลยด้วย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนไม่เหมือนกับของวิสตันนะของวิสตันเนี่ยกรุงเทพมีไม่กี่คน อันเนี้ยบ่งบอกเลยว่าบ่งบอกได้เลยว่าคนที่กรุงเทพเนี่ยก็คือทำงานอยู่ในเครือในนิคมพัฒนาในปลวกแดงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วละครับ ส่วนผมว่าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นคนที่เขาประจำอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ลงมา ลงมาเหมือนกับมาดูงานมา มาทำงานนะครับ ที่ชลชลบุรีที่ระยองแล้วก็กลับจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่ากลุ่มนี้บางทีเนี่ยเขาอาจจะถูกย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่ระยองก็ได้ในอนาคตอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนระยองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องไปอยู่ไซต์งานที่กรุงเทพไปอยู่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็กลับมาบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์นะครับผมส่วนระยองเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วละครับ แล้วก็ห้วยโป่ง มีชลบุรีด้วยนะครับ มี อะไรเนี่ย บ้านน้องคาลกอะไร <laughs> ปลวกแดง เก้าสิบเก้า นะปลวกแดงน้อยอยู่เพราะว่าปลวกแดงผมเซตไว้ปลายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คุณนกครับ ก็อันนี้คือส่วนของแล้วก็ความนิยมนะครับ ความนิยมของอการที่ลูกค้าเข้ามาเข้ามาดู ad เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนสไตล์ modern Nordic เนี่ยผู้หญิงดูมากกว่าผู้ชายเหมือนเดิมนะผมครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องของสไตล์เนี่ยมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศหรอกครับ เพศส่วนส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผู้หญิงจะเป็นคนจากสถิตินะครับ ที่ผมหาข้อมูลนะครับ การซื้อบ้านสักหลังหนึ่งผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช้างเท้าหลังในการซื้อบ้าน ซึ่งตัวผู้ชายเองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอะไรกับ อยากมีบ้านอยากมีอะไรมากหรอกครับ ส่วนใหญ่คือผู้หญิงจะอยากมีบ้าน เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะเป็นฝ่ายบริโภคข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็ไปสะกิดผู้ชายว่าฉันอยากได้บ้านนะ ซื้อบ้านกันดีกว่า แล้วถึงชวนผู้ชายเข้ามาดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปริมาณของผู้หญิงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่การเข้าถึง ad ถึงมากกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายในช่วงอายุขนาดเนี้ย ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ต้นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยังไม่ค่อยอยากมีบ้านกันหรอกครับยังอยากสนุกอยากมีรถแต่งอยากอะไรมากกว่า แต่ด้วยผู้หญิงคนที่เป็นภรรยาเนี่ยอยากได้บ้านแล้วเป็นบ้านสไตล์แบบนี้แต่ผู้หญิงชอบไปแล้วครับสไตล์วินเทจ cottage อังกฤษ vintage cottage เรื่อง Nordic modern Nordic loft อะไรเงี้ยผู้หญิงชอบมากครับผมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าจำนวนตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ rate rate จำนวนคนเนี่ยก็ที่ตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่า ยี่สิบห้า สามสิบสี่นี่พุ่งเลย ผู้หญิงนี่พุ่งมากเลย สามสิบสี่นะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอาจะไปย่อ แล้วก็เอาไปปรับปรุงเรื่อง ทำ performance ในการยิง ad ในใน step ต่อไปนะครับผมครับ อันนี้ก็หมดแล้วครับคุณนกครับ ของตัว Iconic ผมพอดีของวิสตันที่ทำไปแล้วมันยาวไป ผมก็เลยเอาแต่เนื้อๆนะครับ เอาแต่เนื้อๆแล้วก็เหลือแค่สี่สี่สไลด์ คุณนกจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูนานครับผมครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของตัว Iconic แล้วก็เดี๋ยวของสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมคิดว่า น่าจะยังไม่ต้องปรับอะไรมาก เพราะว่า ในเรื่องของเจอ journey เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ customer journey นะครับ นะครับ อ่าโอเค Iconic นะครับ จะเห็นว่าที่ผมลองนั่งไล่ๆดูนะครับ ผมก็ เนี่ยฮะอันนี้ถือว่าถือว่า เป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงใน week ถัดไป เพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นกลยุทธ์นะครับนะครับ คุณนกครับ ผมต้องการต้องการดูกลุ่มลูกค้า ว่าเรายิง ad ประมาณแบบนี้ไปเนี่ย เราวางกลยุทธ์ไว้รองรับไว้สาม step journey เนี่ย customer journey ใน inbox เนี่ยจะช่วยบอกอะไรผมได้เยอะเลย เวลาผมยิงผมก็จะวิเคราะห์จากตัว journey เนี่ยนะครับ ตัว journey เนี่ยจะวิเคราะห์ได้ดีที่สุด หรือว่าใน message เขาเรียกเป็น customer journey นะครับ วิเคราะห์ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาไปเทียบกับตัวสถิติในตัว Insight หรือว่าตัวเชิงลึกของ Facebook นะครับ อย่างเงี้ยผมลองประเมินดูแล้วนะครับ ใน Inbox เนี่ย ลูกค้าคิดว่าบ้านหลังเนี้ย คิดว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับ ราคาล้านต้นๆนะครับ ad ตัวล้านต้นๆเนี่ย มันก็จริงๆไม่ดึงตาเท่าไหร่นะ แต่ลูกค้ากลับไปให้ความสนใจกับหนึ่งในตัวที่ดึงตาจริงๆก็คือตัว สี่แสน นะครับ ตัว สี่แสน แน่นอนอยู่แล้วละครับ แล้วอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งแต่แรกว่า ตอนนี้เราเรารู้พฤติกรรม week แรกเรารู้เรารู้พฤติกรรมลูกค้าแล้ว ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เดี๋ยวรอ week ที่สองอีก week หนึ่งเพื่อ confirm บางบางอย่างนะครับ ตัว สี่แสน เนี่ยมันเป็นตัวดึงอยู่แล้วครับ เพราะว่า rate สี่แสน ในนิคมพัฒนาในปลวกแดงเนี่ยน้อยน้อยเจ้ามากนะครับสองตัวบ้านนะครับ เอ่อโทษนะฮะสองตัวราคาส่วนลด สี่แสน ในราคาล้านต้นๆ สรุปแล้วก็ซื้อไม่น่าจะถึงล้าน ลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้าเงินเดือนน้อยๆเขาเห็นไงฮะ แล้วประจวบเหมาะกับเป็นกลุ่มที่ดู ad เราเยอะที่สุดด้วยนะครับ เขาเห็นเขาก็เลยอยากได้ ฉันอยากได้บ้าน เพราะว่าราคาถูกส่วนลดเยอะ แถมสุดท้ายสิ่งที่เขาจะมอง step ที่สามก็คือโอ้ได้บ้านแบบนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้บ้านแบบนี้เลยเหรอเขาก็เลยตัดสินใจทักเข้ามา นี่คือ step ที่ผมวางวาง step วางแผนไว้ก็คือ ขั้นต้นเนี่ยต้องการให้ลูกค้าทักเข้ามาให้ได้มากที่สุดก่อน ดูซิว่า จะดูเรื่องของการตอบของเซลล์ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเรียนตรงๆว่าเซลล์ตอบยังไงนะครับผมครับ แล้วก็อันนี้คือ step ที่วางไว้ ซึ่งก็ถือว่าเข้าเป้ามาก เพราะว่าลูกค้าเข้ามาทักใน week แรกตั้ง สามสิบสาม inbox ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เป็น inbox ที่ไม่ได้เป็น inbox ผีนะครับ คือทักผีอาจจะมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือมีการโต้ตอบ มีการโต้ตอบกลับกลับมา แต่พอบอกว่าพอเซลล์แจ้งว่าราคา ประมาณเหมือนกับบ้านเดี่ยวราคา สองล้านกว่าอะไรเงี้ย ทุกคนจะจะ stun หมดนะครับ ก็จะเงียบไปเงียบไปที่ที่ผมดูนะครับ แต่ไม่เป็นไรนี่คือถือว่าเป็นคือนี่คือตรงกลยุทธ์ที่ที่วางไว้ครับผมครับ และเดี๋ยวสัปดาห์เดี๋ยวขอสัปดาห์ที่สองอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าเพิ่มอีก ส่วนสัปดาห์สาม สี่เนี่ย สาม สี่เนี่ยจะเป็นจะมี ad เพิ่มละ จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการยิง ad ใหม่ เพราะว่าเราได้เราได้ journey เข้ามาแล้วที่บล็อกเรานะครับ เราจะมีการทำลงตัวตรงๆเลย ลงเป็นทาวน์โฮมราคานี้ส่วนลดเท่าไหร่ ได้ส่วนต่างเท่าไหร่ แล้วก็โพสต์จะแยกแบบบ้านทั้งสามแบบในสัปดาห์ที่สามกับสิบนะครับ ตอนนี้เราคือเราต้องดันยอดแล้ว สาม สี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ จะเน้นเรื่องของการทำ ad แบบการเข้าถึงแบบทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่เลย แล้วก็เรื่องของการทำ broadcast นะครับ ซึ่ง Iconic เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ broadcast ก็คือการทำ retarget นะครับ retarget ทั้งเรื่องของตัว broadcast ใน message ตัว Facebook ตัวนี้มันสามารถทำ broad broadcast ได้ด้วยรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำ retarget กับพวก lookalike นะครับ lookalike แล้วก็พวก target custom audience นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ถือว่า สำหรับผมนะครับผมมองว่าตอนนี้คือกลุ่มลูกค้าที่ได้มาเนี่ยผมถือว่าตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราทำ ad ออกไปนะครับค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าลูกค้าไม่ได้ตายนะครับเขาถาม ทักเข้ามานี่คือเขาจะถามมีการโต้ตอบไม่ใช่แบบทักเข้ามาแล้วก็หายไปเลยทักเข้ามาแล้วก็หายไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับแถวมาบข่าแบบเนี้ยต้องดึง ต้องดึงแล้วครับคือทีนี้จะยังไงแล้วจะดึง ดึงขายที่ Iconic หรือว่าจะดันไปทางฝั่ง มาบตาพุดตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับมาบอกบ้านเดี่ยวครับอันนี้ยังไม่อ่านนะครับ แบบนี้ นะครับก็มีการโต้ตอบนะครับมีการโต้ตอบมีการ ตลอดอย่างตัวนี้ได้ไลน์มาเลยได้ไลน์ ไอ ดี มานะครับ ได้เบอร์โทรก็มีเห็นตอนนั้นผมเห็นอยู่มีนัดเข้าโครงการก็มีนี่ก็ได้เบอร์โทรเหมือนกัน นะครับ นะครับนี่ก็เบอร์โทรอีกจะเข้ามาดูวันอังคาร น่าจะเข้ามาแล้วหรือเปล่าวันนี้วันอะไรอ๋อยังอังคารหน้ามั้งครับ โอเค วันอาทิตย์ โอ้น่าจะผ่านมาแล้วนี่นะครับ เนี่ยครับคือ ทาวน์โฮมกับบ้านเดี่ยวราคายังไงคะเห็นไหมฮะตรงจุดเลยทีนี้ก็อยู่ที่เซลล์แล้วล่ะครับว่าจะ จะจะคุยลักษณะไหนใน step แรกนะครับผม โอเคเสร็จแล้วลูกค้าดู เงียบเลยนะครับยังไม่มีการตอบโต้กลับเพราะว่าเขารู้สึกผิดหวังกับราคาบ้านเดี่ยวนะครับผมเพราะว่าเขาชอบบ้านบ้านบ้านเดี่ยวมาก นะครับโอเคทีเนี้ย point มันคือลูกค้าเนี่ยอยากผมมองแล้วลูกค้าน่าจะชอบตัว บ้านเดี่ยวของตัว Iconic ค่อนข้างมากนะครับแต่เดี๋ยววาง step วางกลยุทธ์ต่อไปนะครับคุณนกครับ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคุณนกครับตรงนี้ตรงนี้เริ่มต้นแล้วว่า ไม่ได้ตอบไม่มีใครตอบ นะครับ แล้วก็อันนี้ขอรายละเอียดแล้วก็เงียบไป นะครับ อันนี้ได้เบอร์โทรเลยนะครับ เนี่ยฮะทั้งหมดทั้งมวลนี่เยอะครับคือคือถามผมผมว่าลูกค้าเขามีปฏิกิริยา ตอบกลับอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าจะดึงลูกค้าเข้ามายังไงผมมองนะฮะในกลยุทธ์ที่เราทำแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ จุด point จุดหรือว่าจุดแข็งเนี่ยนะครับ ผมมองว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ลักษณะกลยุทธ์ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งในหลายโครงการเขาก็ทำกันนะครับ เรา จะมีการคุยกับลูกค้ายังไงเราต้องวาง step ไว้แล้วครับถ้าเราจะดันดันดันกลยุทธ์นี้ต่อนะครับเราต้องวาง step ว่าเราจะคุยกับลูกค้ายังไงให้เขาเหมือนกับพยายามคุยให้เขาเข้ามาที่โครงการให้ได้ก่อนโดยเอาบ้านเอาบ้านเดี่ยวนี่แหละมาล่อก่อนนะครับให้เขาเข้ามาผมว่าถ้าเขาเข้ามาเห็นของจริงแล้วผมว่าบางทีเขาอาจจะอ้าปากค้างเลยจะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเปลี่ยนใจละฉันอาจจะตั้งสเปคไว้ต่ำไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ด้วยฐานเงินเดือนของคนที่ทักเข้ามาด้วยนะครับบางทีเขามองว่าเงินเดือนเขาไปไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยหยุดที่จะถามต่อทีนี้ก็อยู่ที่เซลล์แล้วว่าเราจะดันต่อยังไงเราจะพิมพ์อธิบายเขายังไงครับเราต้องอธิบายเขาฟังนะครับว่าในแต่ละ type อะไรยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับผมอธิบายผมก็ไม่กล้าขอโทษนะครับไม่กล้าเข้าไปก้าวก้าวก่ายเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า step พวกนี้เคยทำมาแล้วแล้วมันได้ได้ผลกับหลายๆโครงการนะครับผม ครับ นะฮะโอเคนะครับ บ้านเดียวบ้านเดียวบ้านเดียวเห็นไหมครับ โอเคนะครับคุณนกครับ อันนี้ก็เรียบร้อยละตัว Journey เนี่ยตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนของตัว Journey เนี่ยก็จะเป็นการบ้านผมอยู่แล้วใน Inbox เนี่ยผมผมดูแทบจะทุกอัน แล้วผมมานั่งวิเคราะห์ดูนะครับว่า ตัวลูกค้าเองเนี่ย ad ที่เราทำออกไปกับกลุ่มลูกค้าที่เราเลือกไว้เนี่ยมันตรงกันยังไงเพราะเดี๋ยวในสองสัปดาห์สุดท้ายทีเนี้ยเราจะยิงแบบเป็นเน้นเป็นไทยบ้านแล้วครับยิงสาม ad เหมือนเดิมครับแต่เน้นเป็นไทยบ้านแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่า ad ที่เป็นแบบ multi picture เนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดวิดีโอกับอ่า picture เดี่ยวๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ของ Iconic นะครับรวมถึงของ Wiston ด้วย ในสองสัปดาห์ถัดสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยผมจะใช้วิธียิงแบบ เป็น multi picture แต่เป็นแยกเป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านแฝดเป็นบ้านเดี่ยว เนี่ยครับแล้วเราก็แยกชัดเจนเลยนะครับผมส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องลงต้องมาดูก่อนว่ามีวิธีไหนทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับเพราะถ้าเราแยกแล้วเนี่ยพอตอนนี้เราเรารวมไงฮะเดี๋ยวพอเราแยกปุ๊บ เราจะได้ลูกค้ามาตรงกลุ่มเลยคนที่ทักเข้ามาเขาจะรู้เลยว่าทาวน์โฮมราคานี้นะ บ้านบ้านแฝดราคานี้นะบ้านเดี่ยวประมาณนี้นะพอทักเข้ามาคราวนี้ก็ คนที่ทักเข้ามาก็จะเป็นลูกค้าที่จริงจริงมากกว่านี้แล้วครับมีโอกาสปิดการขายสูงเลยนะครับผมนี่คือ step ทำงานของผมครับคุณนกครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับคุณนกครับ ครับผมก็อันนี้มีแค่นี้นะครับเป็นอาจจะยาวไปหน่อยนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตจบการ present แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณนกครับสวัสดีครับ